สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พื้นที่ไหนมีฝนตกบ้าง ลองมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ บ้านผมสามพรานนครปฐมฝนตกเป็นหย่อมๆ ฝนตกเป็นบางพื้นที่ ต้องบอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า สำหรับเช้านี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ยังคงต้องแพ็คสินค้าจัดส่งให้กับทุกๆท่านอยู่ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกความเมตตา ขอบคุณที่ให้โอกาสร้านเล็กๆของผมได้รับใช้ทุกท่าน มีหลายท่านนะครับได้ทักเข้ามาสอบถามผม ว่าผมสอนถักเชือกไหม เอาเป็นว่าผมไม่ได้รับสอนตัวต่อตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าทุกท่านที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมาย รวมแม้กระทั่งเทคนิคต่างๆ ของงานถัก งานเลี่ยมพระต่างๆ ผมได้รวบรวมเทคนิค สิ่งที่ผมรู้ผมก็นำมาเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้รับชม ผ่านคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำลงไป ถ้าท่านไหนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถเข้ามากดติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะผ่านเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเช้าวันจันทร์นี้ของเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าขนส่งเขาหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็ออเดอร์ก็จะกองเยอะๆแบบนี้ รอรับได้เลยครับ